ครับตอนที่สองครับ ตอนนี้ ยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับผม ถอดเช็คดูแล้วนะครับผมลอยขึ้นมาหมดเลย อันนี้เพิ่งประกอบเข้าไปนะครับเมื่อกี้ ไดโอดนะครับ สองตัววัดค่าปกติ ไอ จี บี ที ถอดรอยเช็ค ตัวต่อตัวเลยนะออกมาวางแล้วเช็คเลยนะครับผมคือปกตินะครับ คาปาความจุนี่อยู่ที่อ่าสี่ร้อยห้าสิบ บวกลบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมของเขาเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ว่าได้สี่ร้อย กว่าๆนะครับสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบแล้วแต่นะครับขึ้นลงบางทีก็สี่ร้อยสี่สิบทั้งสองลูกเลยนะ แต่ ยังหาไม่เจอนะครับผม ผมว่านะ อาการนี้นะครับนี่เลยนะครับผม แม่ เอาสลอแบบเหนื่อยเลยนะครับผมถอดเอาหมดทุกอย่างเลยนะบิดไดโอดนะครับ บิดไดโอดก็ลอยขึ้นมานะครับผมวัดดูแล้วนะครับปกตินะครับผมปกติดีนะครับผม อ่าปกติดี ตอนนี้ก็ ไล่ประกอบไปให้หมดนะที่เราลอยขึ้นมานะครับผมแล้วก็ตรง heatsink ประกอบขึ้นคืนนะแล้วก็เราจะมาลอยตัวนี้ออกนะครับผม ดูตัวนี้เขาทำมาดิ เห็นไหม ดีเลย์แปดขานะครับ เป็นกล่องเจ้ากล่องแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เดี๋ยวลอยเอาขึ้นมาแล้วก็ไปเช็คนะครับ มันน่าจะเป็นที่ contact หน้า contact ของเขานะครับผมน่าจะหน้า contact มันอะอ่อนเกิน เวลาเวลาไฟที่จ่ายมานะครับผมเขาทำงาน แต่พอเวลา arc นิดหน่อยเนี่ยเกิดกระแสหรือความร้อนนะครับผมที่ไหลผ่านกระแสไหลผ่านนะทำให้ตัวเนี้ยสปริงอ่าหน้า contact เขาอ่อนล้านะครับผม <coughs> น่าจะประมาณนั้นนะ อ่าสันนิษฐานไปก่อนนะน่าจะอ่อนล้านะครับผม แล้วเกิดอาการดับนะครับผมอ่าตอนที่เปิดตู้โดยที่ไม่มีภาระไม่มีสายเชื่อมไม่ได้เอาสายเชื่อมต่อไป arc หรืออะไรเงี้ยวัดหน้าตู้ก็ห้าสิบโวลต์นะครับผม อย่างสุดท้ายแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ตอนนั้นมันมันจะฝุ่นเกอะหน่อยนะตอนนี้ก็นี่เลยครับผม ขัดเข้าไปนะ อ่าสภาพคลิปตอนที่หนึ่งกับตอนนี้ก็จะต่างกัน <laughs> นะครับ เจ้าของแกไม่ค่อยดูแลนะครับฝุ่นแบบขโมงโค้งเขงเลยนะครับ ตอนนี้ผมขอไล่ประกอบไปตอนนี้ตอนที่สองเนาะเดี๋ยวไปเจอตอนที่สาม ลอยขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยตอนที่สามนี่น่าจะนานหน่อยน่าจะรอของหรือว่ารอดีเลย์นะครับอืมประมาณนั้นเลยนะครับ ไป จบกัน